ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าวิบาก Gpx หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี นะครับ รถคันนี้เป็นรถของร้านมูลพัดสอนมอเตอร์คอร์สนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังยังไม่ได้ลงพื้นเลยนะครับ ใหม่ๆครับผม นี่ โช้คหลัง เป็นโช้ค เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โซ่สเตอร์ใหม่นะครับ ใช้ได้อีกยาว คาบูเป็นคาบูแดดนะครับ คันนี้เพิ่งฟิตเครื่องนะครับ นี่เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับผ้าเบรกเหลือๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับระบบเบรก เครื่องเย็นๆเลยนะครับ มาฟังเสียงกันดีกว่า เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม